ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nine Deep Channel ใครที่เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นการสปอยนิยายเรื่อง Swallowed Star มหาศึกล้างพิภพ จากเล่มนิยายอสูรกลืนภพ เนื่องจากเป็นการอ่านสด ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ ตอนที่ ห้าร้อยหกสิบสอง ค้นพบปริศนาในภูผามารถึงกับมีวิทยาการที่สืบทอดมา ขนาดบริษัทจักรวาลจำลองยังต้องตาร้อนผ่าว หลัวเฟิงนึกตะลึง ประวัติศาสตร์ของภูผามารสืบทอดมานานอย่างยิ่ง อยู่มาตั้งแต่บริษัทจักรวาลจำลองยังไม่ได้ถือครองแดนลับปฐมบท ถ้าเช่นนั้นภูผามารที่ก่อเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หากมีวิทยาการที่สืบทอดกันมาอยู่มันต้องเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่ง การดึงดูดให้เหล่าอมตะชนเข้าไปสำรวจตรวจสอบย่อมเป็นเรื่องปกติ แต่มันมีวิทยาการที่สืบทอดมาจริงหรือ หลัวเฟิงขมวดคิ้วเป็นไปได้อย่างสูง ชาวท้องถิ่นของดาวนพสมุทรเรียกภูผามารว่าแดนต้องห้ามแห่งการสืบทอดวิชามาเป็นเวลานับร้อยล้านปี มันต้องไม่เรียกโดยไม่มีสาเหตุอย่างแน่นอน ต้องมีที่มาที่ไปแน่ๆ หลัวเฟิงดูตาลุกวาวขึ้นเรื่อยๆ และที่ปปถาตรวจพบคำพูดอย่างมั่นใจของผู้เฒ่าผู้นั้น บอกว่ามีอมตะชนเข้ามาอยู่บ่อยๆ มันก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างหนึ่ง อมตะชนเข้ามาเพื่ออะไร สิ่งที่ดึงดูดอมตะชนมาได้ เกรงว่าคงไม่ใช่ของวิเศษธรรมดา ผู้เฒ่าคนนั้นบอกว่าบริษัทจักรวาลจำลองมักจะส่งบุคคลสำคัญและเทพอมตะเข้ามา สงสัยว่าน่าจะหมายถึงฉันหรือบุคคลระดับใต้เท้าคนอื่นๆ พวกเขาไม่รู้หรอกว่าพวกเรามาเพราะเลือกภารกิจฝึกฝน หลัวเฟิงหัวเราะ แต่แล้วก็สะดุดอึ้ง ไม่ใช่สิ หลัวเฟิงทำตาโต บังเกิดประกายในดวงตาเจิดจ้า ภารกิจฝึกฝน ผิดผิดผิด ความคิดอ่านแล่นไปในสมองของหลัวเฟิง เหมือนจะจับจุดปริศนาได้บางอย่าง คนอยู่ในเกมอาจจะงง คนมองนอกกระดานจะเห็นชัด ประโยคนี้พูดไว้ไม่มีผิดเลย คนที่เข้ามาดำเนินภารกิจฝึกฝนอย่างพวกเราไม่รู้เรื่องหรอก แต่ยอดฝีมือท้องถิ่นกลับมองเรื่องราวที่แท้จริงออกได้ ภารกิจฝึกฝน ถ้าทำแค่เพื่อการเผชิญภัย บริษัทจักรวาลจำลองจะสร้างสิ่งแวดล้อมที่อันตรายมาเพื่อการฝึกฝนของอัจฉริยะโดยเฉพาะก็ยังได้ มันจำเป็นด้วยหรือที่จะต้องส่งไปเสี่ยงภัยยังแดนลับที่ก่อเกิดโดยธรรมชาติซึ่งอยู่ห่างไกล หลัวเฟิงดวงตากระจ่างจ้า เกรงว่าภารกิจฝึกฝนเป็นเพียงด้านเดียวเท่านั้น อีกด้านที่สำคัญกว่า คือเปิดโอกาสให้พวกเราได้ก้าวทะลุมาตรฐานอย่างมโหฬารจากภารกิจของพิภพธารโลหิต มองเห็นได้ว่าบริษัทจักรวาลจำลองต้องการที่จะฟูมฟักด้วยจิตสำนึก ผลึกธารโลหิตในพิภพธารโลหิตเป็นของต้องห้าม แต่ว่าบริษัทจักรวาลจำลองก็ยังยอมให้พวกเราเข้าไปทำภารกิจฝึกฝนเพื่ออะไร ก็เพื่อให้พวกเรามีโอกาสได้หลอมรวมกับผลึกธารโลหิต ยกระดับขึ้นทั้งในด้านความสามารถและจิตสำนึก หลัวเฟิงตาเป็นประกาย ถูกแล้ว มันเป็นเช่นนี้เอง ภารกิจฝึกฝนไม่ใช่แค่การฝึกฝนเคี่ยวก่ำเท่านั้น น่าจะยังมีโอกาสพิเศษที่รอคอยอัจฉริยะอย่างพวกเราด้วย หลัวเฟิงหลีตาลง ในหัวกำลังนึกทบทวนภารกิจอันตรายที่เคยผ่านมาก่อนหน้านี้ ครั้งแรกคือภารกิจพิภพธารโลหิต ตัวเขาได้ประสบโชคใหญ่หลวงได้ประโยชน์มากมาย แต่ก็เห็นชัดว่านี่คือโอกาสที่บริษัทจักรวาลจำลองเอื้ออำนวยให้ ครั้งที่สองคือภารกิจดาวเจดีย์มังกร ตอนที่ตัวเขาบุกฝ่าสังหารมังกรแต่ละตัว ก็พบว่าดาวเจดีย์มังกรนั้นแปลกประหลาดมาก เพราะมีมังกรประเภทต่างๆ เกิดบนดวงดาวนี้มากเหลือเกิน ทั้งยังแข็งแกร่งอย่างยิ่ง ดาวโบราณดวงหนึ่งก่อเกิดชนเผ่ามังกรที่แข็งแกร่งแบบนี้ดูจะเหลือเชื่อ และแดนเทพของดาวเจดีย์มังกร ก็คือเจดีย์มังกร เจดีย์วิเศษที่ตั้งตระหง่านอยู่รอบๆเจดีย์นั้น มีชนเผ่ามังกรที่แข็งแกร่งจำนวนมาก ตอนนั้นเขาแค่คิดจะทำให้สำเร็จภารกิจโดยไม่ได้บุกฝ่าเข้าไปอย่างวู่วาม ภารกิจที่สามคือ ภารกิจผาโยงเชือกเวิงว้าง มันคือโซ่เหล็กหนาที่ทอดไปกลางอากาศระหว่างผาสูงที่มีเหวลึกอยู่เบื้องล่าง ผาโยงเชือกมันดูประหลาดพิกล ทำให้หลัวเฟิงคอยแต่ระมัดระวังลงไปส่วนลึกของเหวแค่พันกว่ากิโลเมตร เมื่อเก็บสิ่งของตามภารกิจแล้วก็รีบหนีออกมา ภารกิจอันตรายห้าครั้ง ส่วนภารกิจครั้งที่หกนี้เป็นภารกิจระดับวิกฤต เนื้อหาในภารกิจนี้ค่อนข้างเรียบง่าย มีเพียงแค่สองข้อแรกคือ อยู่รอดให้ได้สามเดือน รางวัลตอบแทน หนึ่งแสนคะแนน ข้อที่สองคือ อยู่รอดให้ได้สามปี รางวัลตอบแทน สามแสนคะแนน สถานที่เหล่านี้ไม่มีที่ไหนที่เรียบง่ายเลย ถ้าแค่ต้องการจะทดสอบหรือฝึกฝน ไม่จำเป็นต้องลำบากลำบน ส่งคนไปยังแดนลับที่อันตราย ข้าวของบางอย่าง อย่างเช่นผลึกธารโลหิต ถึงกับเป็นของต้องห้าม หลัวเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อย เชื่อว่าสถานที่เหล่านี้ต้องมีปริศนาของตนเอง และปริศนาเหล่านี้บางอย่างก็เป็นประโยชน์อย่างมากกับพวกเรา เป้าหมายของบริษัทจักรวาลจำลองก็คือ ฟูมฟัก ฝึกฝน โอกาสพิเศษที่หลบซ่อนอยู่ในแดนลับอันตรายเหล่านี้ แท้จริงแล้วนั้นคือรางวัล ปริศนาที่ซ่อนอยู่ในภารกิจฝึกฝนเหล่านี้ ไม่ผิดแน่ มันต้องเป็นแบบนี้ ไม่อย่างนั้นคงไม่ต้องหาเหตุให้พวกเราต้องไปเสี่ยงอันตรายในที่ต่างๆ ถ้าทำแค่เพื่อการผจญภัย มันไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ ที่ให้พวกเราไปพิภพทานโลหิต ก็คงหวังอยากให้มีคนได้เป็นนักรบโลหิต หรือเป็นนักรบดำ ส่วนที่ให้ไปดาวเจดีย์มังกร หรือผาโยงเชือกเวิ้งว้างนั้น น่าจะมีความคาดหวังบางอย่าง การที่ให้เหล่าสุดยอดอัจฉริยะเข้ามาในภูผามาร คงต้องแอบแฝงความคาดหวังบางอย่างอยู่ คงอยากให้พวกเราได้วิทยาการที่สืบทอดในแดนต้องห้ามนี้ละมั้ง หลัวเฟิงพยักหน้า ยิ่งคิดก็ยิ่งเห็นว่าเป็นจริง นี่ต่างหาก หนทางที่ถูกต้องในการฝึกฝนฟูมฟักอัจฉริยะ ระหว่างการเคี่ยวกำก็จะให้โอกาสพิเศษมาด้วย ไม่ว่าจะได้เป็นนักรบดำหรือไม่ หรือจะได้รับการสืบทอดวิทยาการจากแดนลับต้องห้ามหรือไม่ ล้วนเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก หาไม่แล้ว อัจฉริยะที่อยู่ในดาวนพสมุทรที่อยู่รอบๆ มานานเป็นร้อยล้านปี คงมีตำนานเล่าขานเกี่ยวกับการได้รับสืบทอดวิทยาการมานานแล้ว ไม่ถึงกับต้องรอให้บริษัทจักรวาลจำลอง ส่งพวกอมตะชนเข้ามาหรอก หลัวเฟิงพยักหน้าให้กับความคิดของตนเอง และภูผามารเก่าแก่โบราณแห่งนี้ ต้องมีวิทยาการสืบทอดกว่า แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ การได้รับวิทยาการที่สืบทอดเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญ สิ่งที่บริษัทจักรวาลจำลองให้กับเหล่าอัจฉริยะก็คือโอกาส ใช่แล้วต้องเป็นแบบนี้แน่นอน นอกพิภพทานโลหิตมีวังฟ้าคาดกำกับอยู่ บนสายเชือกในผาโยงเชือกเวิ้งว้างนั้น ก็มีบรรดาอมตะชนเฝ้าฝึกฝนอยู่มากมาย บริเวณตีนเขาของภูผามาร ก็มีเจ้าแคว้นและอมตะชนมากมายเฝ้าอยู่ หลัวเฟิงพยักหน้า ถ้าไม่มีปริศนาลี้ลับ เป็นแค่สถานที่ฝึกฝน จะส่งอมตะชนมามากมายทำไมกัน หลัวเฟิงยืนคิดอยู่บนหินผาเคลือบชั้นน้ำแข็ง ยิ่งคิดก็ยิ่งเชื่อมั่น ใบหน้าปรากฏแววแห่งความยินดี หลัวเฟิง ด้านหน้าของเธอห่างออกไป สิบเก้าจุดหก กิโลเมตร มีอสูรสีเงินยวงที่รูปร่างหน้าตาคล้ายกับหมีบนโลก สูงราว สามสิบเก้า เมตรอยู่ตัวหนึ่ง อสูรสีเงินยวงตัวนี้กำลังเดินเข้ามาใกล้ เสียงของปปถาดังขึ้นในหัวของหลัวเฟิง เอ๊ะ หลัวเฟิงเบิกตากว้าง เพ่งมองไปด้านหน้า ไกลออกไป เห็นอสูรหน้าตาคล้ายหมีใหญ่ยักษ์สีเงินยวง ดวงตาของมันเป็นสีเงิน ร่างทางล่างราวกับสลักเสลามาจากก้อนน้ำแข็งกำลังค่อยๆเคลื่อนตัว อสูรมายาเป็นสิ่งที่มีอำนาจคุกคามเช่นเดียวกับสำเนียงมารในภูผามาร อสูรมายาเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษที่เกิดขึ้นเองภายในภูผามาร พวกมันเกิดขึ้นจากพลังงานที่เย็นจัดของภูผามาร ก่อรูปก่อร่างขึ้น มีจิตสำนึกสามัญทั่วไป ถ้าพูดถึงความฉลาดแล้ว ยังสู้หมาแมวบนโลกไม่ได้ หรืออาจพูดได้ว่าโง่มาก แต่เพราะความโง่ของมันทำให้อสูรมายารู้จักกระทำเพียงสิ่งเดียว คือเมื่อเจอกับสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่อสูรมารก็จะเข้าโจมตี ไม่ว่าแผนการใดๆ เมื่อเจอกับจิตสำนึกที่เรียบง่ายของพวกมันแล้วล้วนไร้ผล ประเมินจากพลังที่มันแผ่ออกมานั้น มีศักยภาพเทียบเท่าจักรวาลขั้นสาม เสียงของปปถาดังขึ้นในหัว โอกหมียักษ์สีเงินยวงตัวนี้ พอเห็นหลัวเฟิงก็คำรามด้วยความตื่นตัว จากนั้นวิ่งตะบึงเข้ามาหาทันที ฟิวฟิวฟิว ความเร็วของมันกลับสูงยิ่ง เห็นแค่เงาเลือนลางสายหนึ่ง เข้ามาถึงตัวหลัวเฟิง ช่างเป็นอสูรมายาที่ดูน่ารักนัก หลัวเฟิงชักดาบศึกเงาโลหิตออกมา ร่างกระพริบทีเดียว ก็หลบอสูรมายาหมียักษ์ได้ พร้อมกับดาบศึกตัดเข้าใส่หัวของหมียักษ์ตัวนั้น ฉับ หัวของมันถูกตัดออกมาส่วนหนึ่ง ชิ้นส่วนที่แข็งราวกับน้ำแข็ง กระแทกใส่ผนังหินผาบังเกิดเสียงกังวาน แต่อสูรมายาตัวนี้กลับไม่หยุดสะดุดแม้แต่น้อย ยังคงวิ่งกระหืบกระหอบ โอก โอก มันจู่โจมใส่หลัวเฟิงไม่หยุด ฉับฉับ แสงดาบแลบขึ้นเรื่อยๆ หลัวเฟิงทำร้ายหมียักษ์ตัวนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า จนสุดท้าย อสูรมายาตัวนี้ถูกแยกเป็นส่วนๆ กลายเป็นชิ้นน้ำแข็งมากมายบนพื้น ช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดจริงๆ ร่างกายเกิดขึ้นจากผลึกน้ำแข็ง ขนาดถูกหั่นเป็นชิ้นๆ จิตสำนึกสามัญของมันก็ยังคงไม่แตกสลาย หลัวเฟิงมองเศษชิ้นน้ำแข็งมากมายบนพื้น ด้วยความแตกตื่น เห็นก้อนน้ำแข็งกำลังขยับตัวช้าๆ มีส่วนก้อนที่สัมผัสปั๊บก็หลอมเข้าหากันทันที จากข้อมูลที่บอกว่าอาสูรมายาฆ่าไม่ตาย ที่แท้เหตุเป็นเช่นนี้เอง หลัวเฟิงส่ายหน้าต้องรีบหนี เขาไม่อยากฝ่าฟันกับอสูรมายาที่มีสติปัญญาต่ำกว่าหมาแมวทั่วไปอย่างไม่หยุดหย่อน ครั้งนี้โชคยังดี เจออสูรมายาที่อ่อนแอหน่อย อสูรมายาที่อยู่ในภูผามารนั้น ระดับสูงสุดคือเจ้าแขนในขั้นสูงสุด แถมมักจะปรากฏตัวเป็นฝูง ในช่องอุโมงค์น้ำแข็งสีสันราวกับแก้วผลึกอันลึกลับ ชายร่างสันทัดที่มีเขาโค้งสีดำในชุดเกราะสีดำ ดวงตาของเขาราวกับมีเปลวไฟ เขาเดินหน้าราวกับเดินเล่นในบ้านตัวเอง พลังแห่งเอกภพอันไร้สภาพของเขาแผ่ออกมาโดยรอบในรัศมี หนึ่งพัน กิโลเมตร เอ๊ะ ดวงตาเขาเป็นประกายเล็กน้อย เฝ้ากายสภาพเป็นลำแสงในพริบตา ด้วยศักยภาพระดับเจ้าแคว้นขั้นหกของเขา แทบจะพุ่งผ่าอุโมงค์กว้างโค้งไป หนึ่งพัน กิโลเมตรในพริบตา นอก หนึ่งพัน กิโลเมตรออกไป มีผู้เฒ่าระดับเจ้าเขตขั้นแปดกับเด็กหนุ่มระดับจักรวาลขั้นเก้าคนหนึ่ง กำลังมุ่งหน้าด้วยความระมัดระวัง ทั้งยังกระซิบกระซาบกัน ท่านปู่ พวกเราทนอีกสองวันก็ครบหนึ่งเดือนแล้ว อืม ถึงเวลานั้นพวกเราก็มีสิทธิ์เข้าสังกัดบริษัทจักรวาลจำลองแล้ว นั่นใคร ทั้งปู่และหลาน ต่างก็เห็นลำแสงสายหนึ่งด้านหน้าเข้ามา ทำเอาสีหน้าแปรเปลี่ยนและหมายจะวิ่งหนี ตูม เปลวเพลิงอันร้อนแรง แผ่ออกมาอย่างรุนแรง แผดเผารอบรัศมีหลายกิโลเมตร ทำเอาทั้งผู้เฒ่าระดับเจ้าเขตขั้นแปด และเด็กหนุ่มระดับจักรวาลขั้นเก้า ถูกเผาตายทั้งเป็น เอ๊ะ ชายเขาโค้งสีดำร่างสันทัด ใช้ดวงตาที่คล้ายกับมีเปลวเพลิง กวาดมองรอบๆ สร้างเด็กหนุ่มระดับจักรวาลขั้นเก้า ไม่มีเศษซากของเถาวัลย์เสียดฟ้าเลย จากนั้นก็กวาดมือครั้งเดียว เก็บรวบสนับแขนและแหวนมิติเข้าไปในมือ สำรวจเล็กน้อย ไม่มีป้ายบอกฐานะสีแดงด้วย ระดับจักรวาลขั้นเก้าผู้นี้ ไม่ใช่เป้าหมายที่ท่านเทพต้องการ ชายเขาโค้งสีดำ ร่างสันทัดส่ายหน้า ยังไม่พบเป้าหมาย ได้แต่ป้ายบอกฐานะสีดำมาพันกว่าอัน เดินหน้าต่อไป ชายร่างสันทัดเขาโค้งสีดำผู้นี้ เริ่มสำรวจอีกครั้ง แผ่พลังแห่งเอกภพสำรวจรอบรัศมีมากกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่ ห้าร้อยหกสิบสอง ถ้าติดขัดตรงไหนต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพิ่มเติมตอนนี้ช่องของเรามีระบบสมัครสมาชิกแล้ว เพื่อนๆสามารถเข้าไปกดสมัครสมาชิกเพื่อสนับสนุนช่องได้นะครับ ขอบคุณมากครับ